เรามาผูกใจไว้กับลมในปัจจุบันเพื่อจะให้ ใจรู้จักตัวเอง เขาเวลาใจของเราอยู่กับเรื่องอดีตอนาคตมันอยู่กับเรื่องอดีตอนาคต 100% แต่ทีนี้เวลามันอยู่ในปัจจุบันก็อยู่กับลมส่วนหนึ่งก็อีกส่วนหนึ่งก็อยู่กับจิตใจโดยตรงของมันเองฮะ เราจึงสังเกตจิตใจของเราได้ในปัจจุบันนี้แหละ เพราะฉะนั้นพยายามแต่งลมเป็นที่สบายของเราเป็นที่น่าสนใจของเรา ธาตุลมนี่มันธาตุที่เลี้ยงร่างกายของเราทุกหน่วย ถ้าหากว่าเราเอาใจใส่ดูแลการเดินของลมหายใจ และการเดินของลมที่อยู่ในช่องลมช่องประสาท เส้นประสาทเส้นเลือด ก็เป็นการบำรุงร่างกายของเราไปในตัว คนที่มีโรคมากก็จะมีโรคน้อยคนที่มีโรคน้อยน้อยอาจจะหายไปเลย ลมนี้จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก และถ้าเราสนใจกับลมก็จิตใจของเราอยู่ในปัจจุบันก็ ใจของเราไปทำอะไรคิดอะไร หวังอะไรมันก็จะได้รู้หมดจะได้เห็นตัวเอง ในขณะที่ทำ เรียกว่าเห็นทัน เราจะได้แก้ไขสิ่งที่ไม่ดีออกจากจิตใจของเราได้ ถ้าหากว่าเราสนใจเรื่องอดีตอนาคตสิ่งที่เราชอบไม่ชอบนั้น ใจของเราก็อยู่สิ่งเหล่านั้น 100% มันไม่ทันอะไรภายใน เหมือนไฟฉาย มันจะพุ่งไปทางไหนแล้วถ้าเราสนใจมากๆในไอ้จุดที่มันพุ่งไปแล้วก็ไม่ได้หันกลับมาดูว่าใครเป็นคนเธอ แต่ถ้าหากว่าเราเป็นคนเธออยู่ในปัจจุบันนี่แหละ จะเอาไฟฉายนั้นมาส่องกลับมาดูหน้าตาของตัวเองได้ดูอะไรในตัวของเราได้ เพราะฉะนั้นพยายามให้อยู่ในปัจจุบันให้มากที่สุด เราจะได้รู้เรื่องของตัวเองเมื่อรู้เรื่องแล้วจะได้แก้ไข เมื่อแก้ไขได้แล้วปัญหาทั้งหลายที่หนักหัวใจก็จะ หลุดลอยไป เพราะปัญหาทางโลกนั้นมันไม่ได้หนักที่เรานอกจากว่าเราเดินเข้ามา ถ้าเราไม่เดินเข้ามาก็เขาอยู่ของเขาเราก็อยู่ของเราทีนี้ปัญหาอยู่ที่ว่าจิตใจมันเดินเข้ามาแล้ว รกอยู่ภายในก็ทับถมตัวเอง แต่นิสัยนี้แก้ได้แล้วอย่างอื่นไม่มีเรื่องอะไรที่จะหนักใจได้